สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zohan Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาอยู่กันในเกม fifa ยี่สิบเอ็ด อีกแล้วนะครับ ในซีรีส์ของการทายผลบอลศึกยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ ก็วันนี้อยู่ในคู่ระหว่างเดนมาร์กกับเบลเยียมนะครับ ดูสิว่าผลจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ซึ่งทางเดนมาร์กนี่ไม่มีแต้มนะครับในเกมแรกซึ่งเป็นที่น่าโชคร้ายครับที่คริสเตียนอีริกเซนได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีอาการป่วยเกิดขึ้นนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็ต้องส่งกำลังใจไปถึงทีมชาติเดนมาร์กแล้วก็ตัวอีริกเซนเองด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีอีริกเซนก็ยังคงสู้ต่อไปครับ ในนัดแรกแพ้ให้กับฟินแลนด์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ยังไม่มีแต้มส่วนทางเบลเยียมนะครับ ก็สามารถเก็บสามแต้มมาได้นะครับ ในแมตช์ที่สองนี้ก็เป็นความสำคัญนะครับ ที่ว่าถ้าชนะได้เขาก็จะผ่านเข้ารอบทันทีนะครับ มีหกแต้มนะครับ โอเค เกมนี้ก็น่าจะสนุกตื่นเต้นนะครับ เดี๋ยวไปชมกันในสนามเลยนะครับ
Wembley, the home of football.
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนาม
I'm Derek Ray, joined in the commentary position by Lee Dixon.
การแข่งขันระหว่าง เดนมาร์กครับเสื้อสีแดงครับกางเกงสีขาว
And this has all the makings of a highly engrossing match.
ปะทะกับ
It's Denmark,
ทีม ชาติเบลเยียมครับ
and they take on Belgium.
เสื้อสีขาวครับ
Yeah, thanks, Derek, as always. Pleasure to be here.
นี่ก็คือบรรยากาศ ภาพของกองเชียร์ทีมชาติเดนมาร์กครับ
I have to say, the atmosphere is fantastic in here,
นี่ก็คือ
and I'm anticipating a really good game today.
เบลเยียมครับเบอร์เจ็ดเดอบรอยครับ
Hopefully, we won't be disappointed.
สิบเอ็ด น่าจะเป็นคาราสโก้ครับ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ลูกากูครับ ตัวหน้าเป้าตัวความหวังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกัปตันทีมนะครับ แฟร์ทองเกน
So we can check on the lineup today.
เดนมาร์กมาในแผน
Kasper Schmeichel stands between the posts.
สี่สามสาม ครับ
Simon Kjaer plays with Andreas Christensen in central defence. And they line up with just the one striker looking to do a bit of damage.
น่า สนุกตื่นเต้นครับด้วยแผนการเล่นแบบนี้ครับ เน้นกลางแน่นการเกมรุกก็จะทำได้ดุดันหรือเปล่าครับ ต้องมาคอยดูครับ ในขณะที่เกมไม่มีอีริกเซนครับ แต่ว่าก็ยังมีผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ ที่จะขับเคลื่อนทีมเดนมาร์กไปให้ถึงฝั่งฝันให้ได้ครับ ทั้งสองทีมก็ถ่ายรูปตามธรรมเนียมครับ ก่อนเริ่มแข่ง
This is what they'll be up against today.
ในฝั่งของเบลเยียมครับ มาในแผน สามสี่สอง หนึ่งครับ
And you tend to know what you're going to get tactically from this team.
แฟร์ ทองเกนโบยาต้า อัลเด เวเรลครับ
High pressing.
Well, high pressing, high energy.
กลางสี่ตัวได้แก่เอเดนอาซา
I played this system at Arsenal many a year under George Graham.
เดนนองเกอร์ เตเด มัน แล้วก็คานยานนะครับ
It doesn't half work when it works well.
คาสยานครับแล้วก็ ตัวรุกเป็นเดอบอยกับคา
Sometimes you can just get exposed at the back, but
ราสโก้ครับหน้าเป้าตัว เดียวก็คือลูกากูครับเกมพร้อมที่จะเริ่มครับ
they've got it down to a T, to be fair.
เป็นเดนมาร์กเคลียร์ก่อนครับ ออยเบิร์กได้บอล ถ่ายออกให้เจนเซ่น
Martin Braithwaite.
เรสไวท์
Mele.
เปเล่
And Højbjerg with it.
ออยเบิร์กครับ
Jonas Wind.
บอลอยู่ตรงกลางครับ
Jensen.
เจนเซ่น
Far from a good pass.
จ่ายติดครับตรงนี้ คาสตานเก็บได้นะครับก็เป็นลูกากูครับหน้าเป้าพัก บอลถ่ายออกทางขวาเข้าตรงกลางจ่ายทะลุช่องมาตรงนี้ครับ
De Bruyne.
เป็นบอลของกาลาสโก
Carrasco now. Can he play it in?
คลึงบอลอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ไม่ผ่านทางเคลียร์ครับเคลียร์ออกไป
Excellent challenge. Throw-ins given.
คาสตานทุ่มมาครับกาลาสโกแต่บอลพลิกหลอกกลับมาที่คาสตานครับเข้าในที่เดอะบอยจ่ายขึ้นไปที่ปีกขวาครับคาสตาน
Timothy Castagne.
หาช่องย้อนกลับมาที่กาลาสโกครับ ยังจดจดจ้องจ้องถ่ายเข้ากลางมาลูกากูตรงกลางโล่งทีเดียวครับทำชิงกับอาซาครับเดดองเกอร์ลูกากูทำไขว้ให้กับเทเลมันแล้วก็ไป
Lukaku. And now here's Eden Hazard. Tielemans.
ที่อ่า
Well, they're keeping their opponents moving and guessing.
เดบอยครับ ออกที่กาลาสโกครับ ยังหาช่องกันอยู่ครับทางฝั่งเบลเยียม
Now, what's the plan from Yannick Carrasco from here?
ขึงบอล เข้าเขตโทษครับพึ่งออก มา หาตัวจ่ายครับและเจอลูกากูครับทำชิงเร็วกับเทเลมันไปที่เดบรอยมาถึงตรงกลางกาลาสโกครับถ่ายทะลุ
Lukaku. De Bruyne. There's a slide rule pass.
ช่องตรงนี้ได้โอกาสครับสำหรับอา ซาล็อก
And could it be Eden Hazard?
หนึ่งสอง สามทีแล้วก็ จ่ายไปติดตรงนี้ครับแต่
And he clears it out of harm's way.
ยังเป็นบอลของเบลเยียมครับบุกต่อเทเลมันให้กาลาสโกครับแล้วก็ไปต่อครับลูกากูก็ทำชิงกันอยู่ตรงนี้ครับ
Carrasco. Lukaku.
โอ้โห แต่บอลกันได้ไวครับแต่ ว่ายังไม่เลือกที่จะส่อง
I must say, Lee, respect and admiration grows for Kevin De Bruyne with each passing year.
ยิงทำประตูกันนะ ครับ Player to watch ได้แก่
So many attributes.
เควินเดอะบอยนะครับ
What are you looking for from the Belgian in this game?
เบอร์ เจ็ดของเบลเยียม
Well, when you're playing against a player, sometimes you're trying to look at what his qualities are.
ตัดมาตรงนี้ก็คือการครองบอลของ
Is he a good hold-up player?
ทางเดนมาร์กครับ
Is he quick? Is he this? Is he that? But when somebody tells you he's a finisher, you know you're in big trouble.
เรียจ่ายให้ฮอยเบิร์ก
Kea. On the ball, Jensen.
เจนเซ่นครับจ่ายทะลุมาที่หอยเบิร์กครับจ่ายมาแล้วครับวิน
Højbjerg.
ติดนิดนึงครับแล้วก็เป็นบอลของทางฝั่งเบลเยียมตัดไปได้ครับเอเดนฮาซา
Credit to them for winning back possession.
ทางซ้ายครับ แมตช์ก่อนหน้านี้ต้องขออภัยครับที่พากย์ผิดครับ เป็นอาซาอีกคนหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่เอเดนอาซานะแต่วันนี้เอเดนอาซา
Dendoncker. Bruyne.
ก็ถูกรับเลือกให้มาลงสนามนะครับต้องมาดูว่าของจริงนี้เขาจะให้ลงสนามหรือเปล่าเป็นตัวจริงนะ
Lukaku.
เกมยังตื้อๆตันๆกันทั้งสองทีมครับเป็น ทางฝั่งเบลเยียมที่เข้าไป
Looking for that final pass, looking for the goal that would put them ahead.
ป้วนเปี้ยนหน้า กรอบเขตโทษแล้วตรงนี้กาลาสโกจ่ายมาทางขวาคาสตานครับหมุนบอลหนึ่งทีแล้วจ่ายคืนมาที่เทเลมันหาช่องแต่ว่ามันติดตันไปหมดแล้วทำชิง
Opportunity! De Bruyne.
เร็วแล้ว
Oh, it might be.
ลูกนี้ซัด
Well, the conclusion, he's missed the opportunity.
เฉี่ยวเสาไปนิดเดียว ครับคาสตาน โอ้โห ดูจังหวะนี้ครับ คาสตานตั้งป้อมซัดด้วยซ้ายแล้วบอลมัน โค้งมากเกินไปครับติดสายโป้ง เฉี่ยวเสาไปนิดเดียวครับน่าเสียดายครับ อย่างพูดอยู่เลยเมื่อกี้ว่าป้วนเปี้ยนแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้ก็ตอนนี้ก็โชว์ให้เห็นแล้วว่า มีความอันตรายอยู่พอสมควรครับสำหรับเกมรุกของทางเบลเยียมครับ
Delaney.
เดเลนี่ครับ ให้กับวิน
I must say this looks promising.
ตรงกลางมีช่องแต่ว่า
Well, he's won the ball.
ยึกยึกยักยักจนเสียบอลไปเองครับแล้วเป็นบอลของทางฝั่งเบลเยียมตัดได้ ลูกากูขึ้นบอลไปครับจ่ายออกทางซ้ายครับกาลักสโกตรงกลางตรงขวาเติมไปแต่ว่าล้ำหน้าไปแล้วฮะลูกากูหาเพื่อนครับ
Carrasco. Lukaku. De Bruyne.
จ่ายก็ติด ครับยังกลับมาที่ลูกากูมาที่เดอะบอยครับตรงนี้มีพื้นที่จะทำยังไงครับเดอะบอยเดอะบอย
Nicely timed tackle. He'll be breathing a sigh of relief.
โดนสกิด ออกไปครับโดย ทางฝั่งเดนมาร์กครับบอลถึงวินครับในเวลาไม่กี่วินาที
Ball one.
จ่ายทะลุมาตรงนี้ครับได้บอลครับทางฝั่งโพเซนครับ
Poulsen.
เป็นเดนมาร์กครับที่จะตอบโต้กลับขึ้นมาบ้างครับพิงบอลแล้วคืนหลังมาก่อนครับ
Vass.
วาสย้อนมาตรงกลางตรงนี้ฮอยเบิร์กหาช่องแล้วจ่ายให้
Højbjerg.
วินครับ
What can he do from here?
ไม่มีช่องครับจ่ายกันไปมา ตรงนี้ครับเดลานี่ฮอยเบิร์กเล่นกับวิน
And here's Delaney.
คึงบอลมาตรงนี้ แล้วล่วงลง
Well, he's thwarted him almost effortlessly.
ไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเป็นฝั่งเบลเยียมตัดบอลได้ครับบอลไปถึงลูกากูอย่างรวดเร็วครับ เอาละฮะเกมค่อนข้างที่จะ
Dendoncker.
ไหลลื่นแต่ว่า
Moving into the advanced position.
มันค่อนข้างไปติดกันตรงหน้าปากประตูนะครับแล้วก็ทำอะไรก็ไม่ได้เนี่ยครับ
Carrasco.
โดนตัดอีกแล้วครับเดลานี่ ตอนนี้ก็คึงบอลกันอยู่ครับ
Kjaer.
เคลียร์ครับ
And Højbjerg with it.
ฮอยเบิร์กมาทางด้านของวินบ้างครับ
This looks promising.
ตัวเติมไปทางซ้ายแต่ว่าไม่จ่ายครับให้เล่นกับฮอยเบิร์กครับตรงกลางแล้วก็ยัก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 อยู่ตรงนี้ให้ทาง
Højbjerg.
ขวาครับโพเซนเล่นกับเบิร์กครับ
Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
ฮอยเบิร์กฮะ เดลานี่ไขว้มาตรงนี้ครับหาช่องกันอยู่ครับทางฝั่งเดนมาร์ก
Højbjerg.
สามสิบสองนาที
And Højbjerg with it.
ผ่านครับยังไม่ได้มีโอกาสซัด
Jensen.
กันจะจะแจ้งแจ้งกันสักเท่าไหร่ ครับ
Kjaer has it. Højbjerg.
บอลอยู่ตรงกลางครับเล่นกันอยู่ครับสำหรับ เดนมาร์กมาที่เจนเซ่นครับจ่ายทะลุตรงนี้ไม่ผ่านครับคาสตานดักได้
On the ball, Jensen. Excellent assessment of the situation at the back.
ครับเจเรมันขึ้นบอล ไปครับด้านหน้ามีเดอะบอยครับวิ่งเติมแต่ว่าตรงนี้ให้คาสตานมาก่อนครับ
Castagne.
ลูกากูเล่นกับกาลาสโกไปทางซ้ายถึงกับอาซาครับ
Carrasco. Hazard.
เอเดนฮาซา จ่ายย้อนมาตรงนี้ครับถึงลูกากูครับแล้วหาช่องครับเลี้ยงหา
Carrasco.
ช่องแล้วได้
They could nudge in front.
ช่องตรงนี้เทเลมันเรียบร้อยครับซัดด้วย
And a goal!
ซ้าย
That will do it.
พาเบลเยียมนำหนึ่ง
They've been pushing for it, and now they've been rewarded.
ศูนย์ครับ ในนาทีที่สามสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับด้วยรูปเกมที่ผ่านมานะครับก็เห็นว่า ทางฝั่งของเบลเยียมนะครับ
Well, he's gone for pure power, and why not when you've got a rocket in your boot?
ต่อบอลกันค่อนข้าง เร็วครับแล้วนี่มันมีพื้นที่เยอะพอสมควรครับลูกากูดึงจังหวะแล้วรอให้เทเลมัน
What a strike!
เติมมาจากด้านหลังครับแล้วก็
Well, let's have another view of that goal.
จ่ายให้ สั้นๆแล้วเทเลมันมีพื้นที่ที่จะจับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับเข้า เบียดเสาไปเลยครับในลูกนี้ครับหมดสิทธิ์สำหรับเดนมาร์กเลยครับเอาละครับนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับเบลเยียม
So the match has restarted,
ครับทำประตูในนาทีที่ สามสิบแปด นะครับ เดนมาร์กจำเป็นต้องเร่งเครื่องครับหรืออาจจะไปแก้เกมกันในครึ่งหลังเลยครับต้องมาลุ้นกันครับ
Delaney. Here is Vass. Now Thomas Delaney.
วาสจ่ายไปครับเดลานี่ เดลานี่
Delaney. Højbjerg.
ออยเบิร์กครับจัดเข้ากลางไปวิน
Jensen.
หาเพื่อนอยู่แล้วจ่ายสั้นๆ กับเจนเซ่นครับเจนเซ่น
Possession and patience, the watchwords.
เล่นบอลอยู่ตรงกลางครับแล้วทำท่าทำทางจะไปไหนไม่รอดครับโอ้โห ทางฝั่งของอาซาเก็บไว้ได้ครับแล้วก็ขึ้นหน้าไปอย่างรวดเร็วครับเทเลมัน
Dendoncker. Tielemans.
ทางขวาเติมครับแต่ว่าให้ มาตรงกลางเดบอยจ่ายทะลุมาลูกนี้
De Bruyne now.
ก็ไม่ผ่านวาสครับ
And he read it well.
เคลียร์ได้บอล ถ่ายออกขวาครับวาสไปที่โพเซนครับเดี๋ยวก็ย้อนกลับมาอยู่ครับ
Daniel Vass. Now Thomas Delaney.
แหม
Højbjerg.
เดนมาร์กก็มีการจ่ายบอลที่แม่นยำแล้วก็ทำเร็วครับแต่ว่ามัน
Kjaer. Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
ยังไม่ถึงเขต อันตรายสักเท่าไหร่ครับตรงนี้มีเติมให้มาทางขวาครับเดเลนี่เล่นกับวิน
Delaney.
แล้วก็สั้นๆนะครับ
On the ball, Jensen.
เล่นกันครับเจนเซ่นกับวินครับสั้นๆกัน อยู่พลิกบอลมาตรง
Jonas Wind
นี้ติด
couldn't hang on to the ball.
ครับ ทางฝั่งของเบลเยียมก็ยังป้องกันได้ดีอยู่ครับ
The first half here comes to an end.
ก็หมดเวลาสำหรับครึ่งแรกครับเดี๋ยวมาว่ากันครึ่งหลังนะครับว่า ทั้งสองทีมจะแก้เกมกันมาอย่างไรครับโดยเฉพาะของทางฝั่งเดนมาร์กครับที่จะต้องเร่งเกมมากกว่านี้ครับเพื่อที่จะตีประตู
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins.
ตีเสมอขึ้น มานะครับ เบลเยียมเคลียร์บอลครับ วินออกนะครับมีการ
Dendoncker.
นี่ครับเปลี่ยนตัวแล้วครับวินออกแล้วก็เป็น
Boyata with it.
โดเวอร์ครับเป็นคน ที่ลงมาแทนครับในตำแหน่งกองหน้า
De Bruyne deserves credit for winning the ball back.
บริสเวตบิดไว้ครับบริสไว้ จ่ายเสียบอลครับ
Lukaku,
อ่าแต่ก็ฮอยเบิร์กยังมาดักไว้ได้ครับคริสเตนเซน
and intercepting it.
หยอดมาลูกนี้
It has gone over the touchline for what'll be a throw-in.
ก็ออกไป ครับแรงเกินไป เป็นบอลทุ่มของทางฝั่งเบลเยียมครับโบยาต้า
Castagne. De Bruyne.
คาสตาน อาจจะออกเสียงว่าคาสตันเย่ครับ
Really good interception.
มาเล่
Well, this man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Lee.
ทำ บอลออกไปครับ สำหรับเดบรอยเป็นบอลของทาง ฝั่งเดนมาร์กครับ
Well, Derek, it certainly was a good forty-five minutes from the lad. Obviously got the goal to give him the lead, but he's looked very, very lively as well.
มาที่ เจนเซ่น หอย เบิร์ก วัน นี้คุมเกมแดน กลางครับ ทำหน้าที่เคลื่อนบอลไปข้างหน้าครับค่อนข้างที่จะจ่ายบอลได้แม่นยำอยู่พอสมควรแต่ว่าจะต้องดู
Højbjerg.
ดันกว่านี้ครับถ้าอยากได้ประตูขึ้นนำ
And the ball with Christensen. Disappointing pass.
บอลมาอยู่ที่เบลเยียมครับลูกากูพักบอล
Tielemans.
ออกทางขวาครับแล้วไหลไปยาวๆที่คาสตันเย่
Here's De Bruyne. Castagne.
หมุนบอลกลับมาครับแล้วคืนหลังก่อน
Now Alderweireld.
อัลเดเวเรลจ่ายเข้ากลางครับ
Not getting anxious when they have the ball.
เดนดองเค อร์เล่น กับ กาลาสโกแล้วไปที่เดบรอย เดบรอยเสียบอลให้กับเจนเซ่นครับ
Just the challenge that was required. It might be perfectly set up for the counter-attack, you know.
เดนมาร์กเอาละครับมีพื้นที่อยู่ครับจังหวะโต้กลับตรงนี้ โดเบิร์ก ครับ
Well, no stopping him.
ออกขวาไปที่เดลานี่เล่นกับโดเบิร์กครับกลับมาตรงนี้ยังโดนแซะไว้โดยโบยาต้าครับโหทำได้ดีจริงๆกาลาสโก้ครับขึ้นไปครับบอลถึงกูลูกากูอีกแล้วครับ
Kasper Dolberg. Lukaku. And now Kevin De Bruyne.
เติมมาตรงนี้แล้วครับ
It's a good-looking ball in behind.
แล้วก็มีพื้นที่ครับลูกากูไขว้หนึ่งทีแล้วยังเล่นกับเดอะบอยอยู่ครับจ่ายเข้าคืนกลางครับ
Lukaku. Dendoncker.
บอลถึงเดนดองเคอร์ครับตรงกลาง
Lukaku. Now Hazard.
อาซาวันนี้ก็ยังไม่ได้ลีลาพริ้วไหวอะไรกันมากมายครับก็ได้แต่จ่ายบอลอยู่ข้างๆตรงนี้ครับ
Hazard has it. Lukaku. Accurate pass upon accurate pass.
แกนหลักจะเป็นลูกากูครับที่คอยประสานงานกับเพื่อนๆแล้วก็ไหลบอลออกซ้ายออกขวาครับเทเลมันได้บอลได้จังหวะสำหรับกาลาสโกแล้วมาตรงกลางเทเลมันได้เตะด้วยซ้ายแล้วครับแต่ว่าไม่เข้าครับไปติดบล็อกของทางฝั่งเดนมาร์กซะก่อน
Tielemans. What an important piece of defending. Over the touchline for a throw-in. They've decided that now is the time to go to the bench.
เบอร์ สิบห้าออกเบอร์สิบ สองเข้าครับเจนเซ่นออกไปครับให้ทางฝั่งของเบอร์สิบสองครับเดี๋ยวต้องดูว่า คือใครนะครับของทางฝั่งเดนมาร์ก
Hazard.
เป็นโชนนะครับ
Vertonghen with it. Will he play it in?
อาซาแล้วครับลากเลื้อยแต่ว่าจ่ายเข้ากลางมาก่อนครับเดนดองเคอร์
Lukaku.
ลูกากูครับเทเลมันตรงกลางมีพื้นที่และเดอะบอยเรียบร้อยครับ
Tielemans. Here's De Bruyne. In it goes!
ซัดเข้าไปที่เสาแรกเลย
That will greatly help the cause.
ครับนำสองประตูต่อ ศูนย์ ครับสำหรับเบลเยียม
Now they only need to keep concentration levels high.
นี่ครับเผลอแป๊บเดียวครับเปลี่ยนตัว ของทางฝั่งเดนมาร์กครับยังไม่ทันทำอะไรโดนไปอีกหนึ่งประตูครับนี่ฮะธงเบลเยียมก็ โบกสะบัดเลย
Well, as we can see, it's all about the technique.
ฮะ โอ้โห
That's where the power comes from.
ลูกา กูนี่ฮะมาเชื่อมเกมตรง กลางแล้วเทเลมันครับมี
Blistering shot.
ผลกับเกมรุก
A chance to revisit the goal.
ของทั้งฝั่งเบลเยียมมากจริงๆครับลูกนี้นอกจากยิงไปลูกแรกแล้วยังจ่ายให้กับเดอบอยงามๆครับแล้วเดอบอย ด้วยประสิทธิภาพ ว่าด้วยการยิงระดับนี้ครับไม่พลาดครับ ขึ้นนำอีกครั้งในนาทีที่หกสิบหกครับ ออกห่างไปสองประตูครับสำหรับ
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
เบลเยียมครับ กาลาสโกออก ครับเป็น เมอร์เทนครับ เข้ามาแทนในนาทีที่หก สิบหกตรงนี้ครับ
So two nil now.
สองศูนย์ ครับเบลเยียมนำ
Højbjerg.
ต้องยอมรับครับว่าเดนมาร์กที่ขาดอีริกเซนนี่
Kasper Dolberg.
เป็นความเสียหายท
And Højbjerg with it.
ี่ ส่งผลเยอะอยู่พอสมควรครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับในเมื่อไม่มีก็ต้องเล่นให้ดีที่สุด โดเบิร์ก เล่นกับ
And moving the ball nicely.
ฮอยส์เบิร์กครับ เดลานี่ชู
Schöne. Well, time just challenged magnificently.
เดี๋ยวบอยได้บอลครับตัดได้ อ้าวแล้วทาง
So twenty minutes to go.
เดนมาร์กตัดได้ครับตรงนี้จะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนไปครับ จ่ายไหลมาตรงนี้แล้วยิงครับโอ้โหได้เหมือนกันครับเดลา
Could reduce the deficit. And he does!
นี่
There was hope for them, despite the adversity they suffered earlier.
ไล่ให้เดนมาร์กมา เป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ ตัดได้คมกริบจริงๆครับสำหรับเดลานี่ลูกนี้ครับกองกลางของทางฝั่ง
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
เดนมาร์ก ครับนี่ครับ เป็นการตัดบอลจากแดนกลาง ครับแล้วเป็น
There's still a lot of work to be done, but the keeper presents the near post on a plate,
โดเบิร์ก กองหน้า ตัวสำรอง ครับที่แจงทะลุลูกนี้มา
and he's punished.
หลุด
That's quite remarkable.
มาตรงนี้ครับแล้วก็ซัดด้วยซ้ายผ่านมือติโบกุตัวไปครับสำหรับลูกนี้ เดนมาร์กไล่ เบลเยียมมาหนึ่งประตูต่อสองครับเอาละครับความหวังยังไม่หมดลงครับเวลาเหลืออีกสิบแปดนาทีครับจะต้อง
Well, two one it is here.
ทำอะไรให้ได้มากกว่านี้ครับเพื่อมีแต้มสักแต้มหนึ่งครับ เบลเยียมเองก็ประมาทไม่ได้ครับสำหรับ
De Bruyne.
เดนมาร์กนะครับ นี่ครับแสดงให้เห็นแล้วว่ามีทีเด็ดที่ขาดเหมือนกันครับ
De Bruyne. Hanging on to the ball in this fashion suits them.
โยนมาตรงนี้ ไม่ทันนะครับสำหรับ
And a throw-in it's going to be.
คาสตันเย่
Mele.
เมเล่เล่นกับทางกองหลังครับ
And there to intervene.
เทเลมันแย่งหม่งได้ครับตรงนี้
Inside the last quarter of an hour.
ยกมาตรงนี้เดอบรอยไขว้ให้กับลูกากูครับลูกากูจ่ายให้เมอร์เทนส์ครับ
Lukaku. Mertens.
ลีลาผิวไหวอยู่ครับตรงนี้แล้วจ่ายคืนมาที่เดนดองเกอร์ครับลูกากูได้บอล
Now Dendoncker. Lukaku.
ลูกากูได้บอลทีไหลนี่ต้องระวังให้ดีครับจะมีการเชื่อมบอลแล้วก็
Dendoncker. Here's Tielemans.
ถ่ายออกซ้ายออกขวาอย่างรวดเร็วจริงๆครับ
Mertens.
เมอร์เทนส์ไปที่ลูกากูครับถึงบอลแล้ว
Now Lukaku.
ก็จ่ายคืนแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนครับ
Offside by a fraction.
โอ้โหนิดเดียวนะฮะ เผลอถอยไปนิดนึงนะฮะแล้วก็เป็นลูกล้ำหน้าเลยครับตรงนี้ ไพรจะมาแทนทางเทเลมันส์นะครับของทางฝั่งเบลเยียมครับ โอ้โหจะเป็นการเปลี่ยนตัวที่ดีหรือเปล่าครับเพราะว่าเทเลมันนี่ เล่นได้ดีเหลือเกินครับใน ช่วงเวลาที่ ผ่านมาครับ
Well, they must exercise caution standing off as they are.
มีผลทั้ง สองลูกเลยครับที่ทำให้เบลเยียมได้นำอยู่สองประตูในขณะนี้เอาละครับบุกต่อครับสำหรับ
Dennis Praet. Well, they're on the scent of something positive.
เบลเยียม เดนดองเคอร์
De Bruyne.
ให้มาเดบรอยกลับคืนก่อนครับ
Dendoncker.
ลูกากูครับ
Lukaku.
หาช่องแล้วมาที่ไพร เสียบอลครับ
Effective challenge.
คริสเตนเซนหยอดขึ้นหน้ามาครับโดเบิร์กครับเอาบอลไว้ไม่ได้ครับ เป็น บอลของทาง
Well, they did have the ball, but not anymore.
ฝั่งอัลเดเวเรลครับเบลเยียม
There might very well be late excitement. Five minutes left, and the margin just one.
นี่ครับ สังเกตว่าบอลจะมาถึง กองหน้าตัวพักบอลอย่างลูกากูครับ
Dennis Praet.
เล่นได้แข็งแกร่งแล้วก็แม่นยำไหลเลื่อนจริงๆครับ
Boyata. De Bruyne.
ยุง เดอะบอยได้บอล
Dennis Praet.
ไรเอต มาที่เมอร์เทนครับโอ้โหเท้าไวเหลือเกินครับมาที่
And now Kevin De Bruyne.
เดอะบอยครับเล่นกันสองคน
Dendoncker.
นี่ครับแดน หน้าของทางฝั่งเบลเยียมเล่นบอลได้ค่อนข้างไหลเลื่อนครับเสียบอลยากแต่ว่า
Dennis Praet.
เกมรุกนี่บทจะมาก็มาเหมือนกันครับต้องดูดีๆครับห้ามละสายตา
Mertens.
ทดเวลาสองนาทีครับเข้าสู่ช่วงทดเวลา
De Bruyne.
ทางฝั่งเดนมาร์กไม่ไล่เวลาก็ถูกเผาไปเรื่อยๆครับแล้วตรงนี้ยังเป็นบอลของทางเบลเยียมอยู่ครับดู
Now Dendoncker. Mertens. And back with Lukaku. Romelu Lukaku now.
เล่นกันอยู่แค่นี้ครับสั้นๆเมอร์เทน
Mertens.
เดอะบอย เมอร์เทนลูกากู
Mertens.
เมอร์เทนครับ
Mertens.
หาช่องกันอยู่ครับเดอะบอยเมอร์เทนลูกากูเล่นกันแล้วหลุดมาที่เมอร์เทนครับไม่ได้ครับทางฝั่งของฮอยส์เบิร์ก
And Mertens. Well, that is how to nullify the opposition.
เท้าเร็วจริงๆครับมา แซะ
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
สกัดไปได้แล้ว ก็ จบเกมครับเป็นอันว่าเบลเยียม
The journey home is going to be a pleasant one, Lee.
ชนะไปได้ ที่สองประตูต่อหนึ่ง ครับเดนมาร์ก
Well, wins like that, when there's nothing between the sides, seem more valuable somehow.
ไม่สามารถ ยิง ประตูเพิ่มได้ นะครับหลังจาก ยิงประตู
Really tight game that was.
ตีไข่แตกสร้างความหวัง ไว้ให้เดนมาร์กหวังจะเก็บหนึ่งแต้มครับแต่ว่า
Kevin De Bruyne, incisive and influential.
ก็ทำไม่ สำเร็จครับก็เป็นทางเบลเยียม ที่เอาชนะ
Lee, how would you sum up what you saw from the Belgian?
ไปได้สองประตูต่อ หนึ่งครับโดยเป็นประตูของเทเลมัน
Well, he played well, scored a goal.
หนึ่ง ลูกเดอะบอยหนึ่งลูกนะครับแล้วก็สองทาง
What a good performance from him.
ฝั่ง เดนมาร์กก็จะเป็นเดลานี่นะครับในนาทีที่เจ็ดสิบสองนะครับเดี๋ยวเราไปรับชม ไฮไลท์กันครับ นาทีที่ยี่สิบครับ
Oh, it might be.
ลูกซัดโดยซ้ายตรงนี้นะครับ
Well, the conclusion, he's missed the opportunity.
ถากเสาไปนิดเดียวนะครับ โอ้โห น่าเสียดายครับ ของคาสตานเย่
Carrasco.
ลูกากูลูกนี้ โอ้โหเล่นเชิง
They could nudge in front.
หลอกตัวประกบของทั้งฝั่งเดนมาร์กได้อยู่หมัดเลยครับแล้ว
And a goal!
ส่งให้เทเลมันตรงนี้มี
That will do it. They've been pushing for it, and now they've been rewarded.
พื้นที่ในการจับและ ซัดด้วยซ้ายเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตรงนี้ ในนาทีที่หกสิบหกครับลูกากูได้บอลแล้วปล่อยให้ไหลให้ทีเลมันเหมือนเดิมแต่ว่าทีเลมัน
Lukaku. Tielemans.
ก็ไหลต่อไปให้เดอะบอยครับยิงตรงๆเข้าไปเลยครับหมดสิทธิ์สำหรับแคสเปอร์ชไมเคิล ทำให้เบลเยียมเล่นง่ายขึ้นเป็น สองศูนย์ ครับ แล้วก็ในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง ครับ เดนมาร์กดูเหมือนว่าจะมีความหวังขึ้นมาจากลูกยิงของเดลานี่ ซึ่งได้แอสซิสต์จากทางฝั่งของโดเบิร์ก ซึ่งเป็นกองหน้าตัวสำรองครับ แต่ว่าเกมก็จบลงที่สกอร์นี้ครับ หนึ่งประตูต่อสอง ซึ่ง ก็ทำให้เบลเยียมนะครับ ถ้าเป็นของจริงก็คือจะมี หก แต้ม แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ส่วน ในส่วนของเดนมาร์กก็จะมี ศูนย์ แต้มก็โอกาสเข้ารอบลิบหลีเต็มทีนะครับ แต่ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ถ้ามันเป็นตามนี้นะครับ ผลเป็นแบบนี้นะครับ แล้วของจริงจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามนะครับ คืนนี้เวลา ห้าทุ่มนะครับ รับชมกันได้เลยนะครับ ทางช่อง เอ็น บี ที นะครับ หรือว่าช่องอื่นๆที่มีการถ่ายทอดสดนะครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ